สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงาน energy พลังงานออร่าบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะเอาละค่ะนะคะเช้านี้เรามาทำ random นะคะเกี่ยวกับนะคะคุณเคยสาบานอะไรกับใครไว้หรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะคะคุณเคยนะคะสาบานกับใครไว้หรือไม่จากอดีตจนถึงปัจจุบันเขารอคุณอยู่ไหมนะคะณตอนนี้เขารอคุณอยู่ไหมเรามาดูนะคะขออนุญาต โอเคค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะคุณเคยนะคะสาบานกับใครไว้หรือไม่ในอดีตจนถึงปัจจุบันอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะคะแล้วตอนนี้นะคะคุณเคยไหมอยากถามว่าคุณเคยไหมก่อนนะคะ มาค่ะ ทุกคนโอ้โห นะคะคุณเคยสาบานไว้นะคะทุกคนค่ะนี่คือ10นะคะ10นะคะเป็นผูกมัดกันมามีหลายคนนะคะหลายภพหลายชาติเป็น10 10ชาตินะคะมีทั้งสาบานหมาแมวก็มีนะคะคนก็มี <laughs> เป็นภาระผูกพันคุณเคยสาบานไว้นะคะว่าเอ้ยเกิดมาชาติหน้าให้มาเจอกันนะบอกสุนัขด้วยบอกแมวด้วยนะคะแล้วก็นะคะผูกพันสัญญากับนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ผูกพันกันมาเลยนะคะเป็นครอบครัวเลยนะคะและนะคะเนี่ยค่ะนะคะเขารอคุณอยู่ไหมเขารอคุณอยู่เขาเฝ้ารอคุณนะคะให้คุณนะคะมาทำการปลดล็อกเขานั่นเองนะคะเนี่ยค่ะนะคะ7ดาบนะคะแล้วไงต่อคะนะคะเขาเฝ้ารอคุณอยู่นะคะรอเขารอเอกสารจากคุณ มารอยกเลิกพันธสัญญาคำสาบานคำมั่นหมายนะคะกับคุณหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะแล้วเขาเป็นใครคะเขาเป็นทั้ง อันนี้บอกมานะคะว่าเป็นทั้งสัตว์แล้วก็เป็นทั้งมนุษย์นะคะเป็นไม่ใช่เป็นมนุษย์ดิ เป็นคนนะคะในอดีตชาติปางก่อนมีหมดเลยนะคะทุกคนนะคะมาค่ะแต่ตอนนี้นะคะเขาตอนนี้เขาได้ไปผุดไปเกิดหรือยังคะหรือว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคน Page of นะคะ Pentacle ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่คนละฝั่งกับคุณ เขาอยู่กับฝั่งตรงข้ามกับคุณค่ะ เขาอยู่อีกโลกขนานโลกหนึ่งกับคุณนะคะ อีกโลกขนานโลกหนึ่งกับคุณนะคะ นี่คือนะคะ หนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะ เขารอคุณอยู่ไหม รอค่ะนะคะ เขารอคุณอยู่เพื่อให้คุณนะคะ มายกเลิกพันธสัญญา ถอนคำสาบาน เมื่อไหร่จะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วไงต่อคะ ทุกคน นะคะ10นะคะ10 10ไม้เท้านะคะ เขารอคุณมาเนิ่นนานนะคะ เขาอยู่ที่บ้านคุณ คุณมีพันธสัญญากับเขาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาตินั่นเองนะคะ เขารอ10 10อะเป็น10ภพ10ชาติแล้วค่ะ รอตามเฝ้าตามหาคุณทุกชาติทุกภพเลยเนี่ยค่ะ เขาเฝ้าตามหาจนมาเจอคุณแล้วเนี่ย มาเจอคุณในภพชาตินี้แหละค่ะนะคะ เขาเฝ้าตามหาทุกที่ทุกทางว่าคุณเกิดที่บ้านหลังไหนนะเขาก็เฝ้าเพื่อที่เขาจะมาให้คุณนะคะ ได้ถอนคำสาบานที่เคยสาบานกับเขาไว้นั่นเองนะคะ ดูค่ะ เขามาเจอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาตามคุณมาเป็น10 10ชาตินะคะ แล้วนะคะ เขาเฝ้าหาคุณว่าเฮ้ยคุณมาเกิดบ้านหลังไหน คุณมาอยู่ซอกซอยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมาตามหาคุณเพื่อมาถอนคำสาบานนั่นเองนะคะ ทุกคน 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 ความยุติธรรมก็มาถึงและวันนี้ก็คือเป็นข่าวดีความยุติธรรมที่คุณจะได้เจอนะคะ ความยุติธรรมที่เขาจะได้เจอนั่นเองนะคะ มันถึงเวลาจัดติกมันถึงเวลาที่สมควรแล้ว10ภพ10ชาติ10โอ้โห มาโอ้โห เขาตามหาคุณทุกทิศทุกทางนะคะ กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ เที่ยวตะเวนตามหาคุณ สืบเสาะหาว่าคนที่ ผูกพันสัญญากันมาตั้งแต่อดีตชาติ และตอนนี้มันถึงเวลานะคะที่คุณและเขาจะได้นะคะ ถอนคำสาบาน ถอนคำอธิษฐาน ไม่ว่าคุณจะผูกพันสัญญากับคู่ชีวิต หรือพ่อแม่ของคุณในอดีตชาตินะคะ ที่ผูกพันกันมา ที่คุณยึดติดเขาไว้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือโอจัตติกออกมาดีมากเลยทุกคนนะคะ นี่คือการถอนถึงเวลาที่คุณจะถอนแล้วนั่นเองนะคะ เขาก็จะถอนเหมือนกัน ทุกคน now ประกาศให้รู้เลยว่านะคะ มันถึงเวลาแล้ว ประกาศให้โลกรู้เลยว่ามันถึงเวลาที่เขาและคุณ Knight of นะคะ Swords นะคะ มันถึงเวลาที่เขาได้เจอคุณแล้ว หนทางอยู่ข้างหน้า เส้นขนานระหว่างภพภูมิ โอ้ยขนลุกทางด้านขวา นะคะมันถึงเวลาแล้วนั่นเองนะคะเขาเจอคุณแล้ว no ฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้มาหาฉันตอนนี้ <laughs> นะคะทุกคนแม่หมอหัวเราะเหมือนไม่ขลังเลยนี่คือ energy แม่หมอนะคะพลังงานแม่หมอนี่บวกเต็มเลย <laughs> ทุกคน นะคะการสื่อสารนี่คือการสื่อสารที่มันประสบความสำเร็จนะคะเขาได้สื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ที่แม่หมอมาสื่อสารนะคะสัญญาเอกสารที่มีพันธะต่อกันไม่ว่าจะเป็นภพนี้ภพปัจจุบันไม่ใช่เจ้าหนี้มาตามหนี้นี่คือภพปัจจุบันนะคะเจ้าหนี้ก็มาในรูปแบบ เจ้ากรรมนายเวร ที่มีพันธสัญญาต่อกันก็ได้นะคะทุกคนนี่เลย ทุกคนมองให้เป็นเรื่องตลกได้นะคะจะได้ไม่เครียดนะคะแต่อันนี้นะคะ คุณเคยสาบานนะคะคุณสาบานกับเขาไว้นะคะจะได้ไม่เครียดนะคะทุกคนนะคะแล้วนี่คือสิ่งที่คุณ นะคะถอนเขามาสื่อให้คุณได้รู้การสื่อสารนั่นเองนะคะโทรมาหาคุณเหมือนส่งกระแสจิตมายังคุณว่าเฮ้ยคุณต้องมาดูแรนดอมนี้นะคุณจะได้ถอนคำสาบานที่คุณผูกติดกับสัตว์กับสุนัขกับญาติกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเขาเฝ้ารอตามหาคุณนะคะมาเนิ่นนานมาเป็น10 ปีแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนกับสัตว์ด้วยค่ะนะคะโอ้โหมีพันธสัญญาผูกพันกับกันมาไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์ที่คุณสาบานไว้นั่นแหละค่ะ ที่คุณสาบานไว้นั่นแหละค่ะนี่คือสเตนนะคะคุณสาบานไว้นะคะและมันเป็นผูกพันสัญญา infinity นะคะผูกเขาไว้นะคะผูกเขาไว้ไม่ให้เขาไปไหนนั่นเองนะคะ มาชาติหน้ามีจริงมาเกิดเป็นสุนัขแม่อีกนะลูกมาเกิดเป็นแมวของแม่อีกนะลูกทั้งที่บางทีเขาอาจจะเกิดเป็นคนแต่คุณก็บอกว่าให้เขามาเกิดเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยหรือพ่อแม่ของคุณที่บอกว่าชาติหน้าถ้าได้เกิดมาจริงให้พ่อกับแม่มาเกิดเป็นลูกหนูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไม่ได้แต่งงานสักทีนั่นแหละค่ะจนคุณอายุ60แล้วคุณยังไม่แต่งงานแต่คุณบอกว่าให้พ่อแม่มาเกิดเป็นลูกของคุณ แล้วเป็นไงคะคุณก็ไม่ได้แต่งงานเนี่ยเป็นพันธสัญญาแบบเนี้ยหรือว่าคุณบอกว่าให้สุนัขหมาแมวของคุณมาเกิดเป็นสุนัขหมาแมวที่ผูกพันกันมาอีกนะแล้วคุณก็ยังไม่ได้เสียชีวิตแล้วเขาอยากเกิดเป็นคนหรือว่าเป็นภพชาติอื่นอาจจะเป็นแบบช้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไปเกิดเป็นช้างเป็นอะไรเขาก็มาเกิดเป็นสุนัขอีกรอบเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ค่ะเราเรียกว่าคุณอะผูกมัดเขาไว้ยึดติดเขาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรอย่ายึดติดคนอื่นนะคะปล่อยให้เขาไปเลยค่ะเขาไปอยู่บนโลกแมวของเขาแล้วก็อยากเกิดเป็นอะไรก็ให้เขาเกิดตามวาระของเขานั่นเองนะคะแล้วก็พ่อแม่ของคุณไม่ต้องไปบอกว่า ให้เขามาเกิดเป็นลูกคุณหรือว่าชาติหน้ามีจริงหนูขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่บางทีคุณอาจจะเกิดเป็นสุนัขหรือแมวอะไรก็ไม่รู้หรือไม่ได้เกิดเลยก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่านะคะพูดแบบ โดยไม่ทันไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะต่อค่ะนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วงนี้มีแต่กวาดน้ำทั้งนั้นเลยเนาะนะคะกวาดน้ำคว่ำขันเลยนะคะอุทิศบุญกุศลนะคะถอนคำสาบานเสร็จแล้วนะคะก็นะคะณถอนโมถอนพุทธถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาปให้มวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะณศูนย์โมศูนย์โทศูนย์พุทธศูนย์ยาศูนย์ศูนย์ด้วยยะทาพุทธโมนะนะคะ แล้วคุณก็จะได้เดี๋ยวแม่หมอโพสให้อีกเหมือนเดิมแล้วค่ะแม่หมอชอบช่วยเหลือคนอื่น <laughs> นะคะอย่าลืมนะคะกวาดน้ำนะคะแล้วก็ถอนคำสาบานซะนะคะแล้วคุณจะได้นะคะไปถอนคำสาบานถอนที่ไหนถอนที่นะคะถอนที่วัดนะคะถอนที่วัดแล้วก็กรวดน้ำนะคะวัด100 ปีเหมือนเดิมนะคะ100 ปีเหมือนเดิมนะคะ พระประธานนะคะพระประธานเนาะนะคะแล้วชีวิตใหม่พอพระประธานเสร็จแล้วนะคะถ้าคุณอยากมีชีวิตให้ร่ำรวยคุณก็หาวัดหาพระเกศให้เจอนะคะพระพุทธรูปที่เป็นพระเกศอะค่ะนะคะนั่นแหละค่ะจะส่งเสริมให้คุณรวยรวยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะแล้วนี่อะไรนะคะเมื่อคุณกวาดน้ำถอนคำสาบานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะชีวิตของคุณที่มันเคยผูกพันกับนะคะมาตั้งแต่ก่อนนั้นนะคะมันก็จะมาลายหายไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็น คุณผูกพันกับสัตว์คุณผูกพันกับพ่อแม่ของคุณคุณผูกพันกับใครก็ตามกับคู่รักของคุณก็ตามนะคะที่ในอดีตคุณเคยสาบานไว้ คุณจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตามนะคะให้ไปถอนคำสาบานซะนะคะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะแล้วชีวิตคุณจะพลิกชีวิตทันทีนั่นเองนะคะ แฮงแมนเขารอคุณอยู่ค่ะเขารอให้คุณไปถอนคำสาบานน่าเอาน่าเอามาหาฉันเดี๋ยวนี้มาหาฉันเดี๋ยวนี้ฉันต้องการฉันตามเธอหามานานแล้วฉันรอคอยเธอมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะเขารอให้คุณนะคะถอนเขาได้เจอคุณในภพชาตินี้คุณเขาตามหาคุณจนแบบโอ้โหกี่ภพกี่ชาติที่เขาตามหาคุณนะคะจนได้มาเจอในภพชาตินี้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณรีบทำนะคะ การเจรจานะคะ3เหรียญนะคะ สามเหรียญคือนะคะเวลาคุณทำนะคะทำอะไรทำอย่างตั้งใจทำนะคะอย่าใจร้อนเราเชื่อว่าหลายคนพอฟังแรนดอมเนี่ยทักมาหาแม่หมอเลยแบบ อยากทำให้ได้ตอนนั้นอะ แต่ก่อนเราก็เป็นนะแต่ว่าเราจะใจเย็นๆเราจะมีสติกับเราก่อนแล้วเราจะตั้งสติว่าเฮ้ยเรานึกก่อนว่าเราทำหรือว่ามันมีจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีสติก่อนนะคะทุกคนไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะแบบโอ๊ยทักมาหาแม่หมอเลยแม่หมอจะเป็นคนที่แบบว่าบางทีเราล้างพลังงานลบออกจากตัวเรายังไม่เสร็จอะทุกคนเวลาเราอ่านไพ่อะคุณรู้ไหมว่าเราดึงดูดแต่ละอย่างมาคือเราอะก็ไม่อยากให้ทุกคนได้รับพลังงานลบจากเราไงนะคะเพราะว่า ทุกคนอะ นั่นแหละเราก็ไม่อยากให้แบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเราตอบช้าและอีกอย่างเราก็จะต้องทำธุรกิจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเช้าอย่าทักมาเพราะว่าตอนนั้นอะแม่หมอนั่งสมาธิ นะคะ ล้างพลังงานลบของแม่หมออยู่นั่นเองนะคะ การติดต่อสื่อสารการเจรจาไม่ว่านะคะคุณจะลงมือทำอะไรคุณต้องวางแผนให้ดีๆก่อนที่คุณจะส่งอะไรให้เขาก่อนที่คุณจะไปถอนอะไรคุณต้องมีแพลนนิ่งว่าเอ้ยวันนี้ฉันว่างไหมฉันจะต้องเตรียมอะไรไปให้เขาฉันจะต้องทำยังไงมันถึงจะส่งผลให้เขาได้รับจริงๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะและนะคะ เมื่อคุณได้วางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณวางแผนเรียบร้อยแล้วคุณถึงจะลงมือทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเหมือนปลายนิ้วเลยนะคะคุณจะมีความสุขเขาก็มีความสุขเป็นคู่รักของคุณนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่คู่รักสัตว์หรืออะไรก็ตามมันถึงเวลาแล้วและที่สำคัญเราบอกเลยนะว่าต้องวางแผนดีๆอย่าใจร้อนในการทำอะไรก็ตาม คิดอยากจะได้อยากจะได้มันจะไม่ได้นี่คือกฎของความขาดแคลนนะคะคิดอยากจะให้เขาก็ไม่ได้รับ นะคะเพราะว่าคุณมีอยากจะให้ให้ให้เราคิดว่าหลายคนให้แล้วเพื่อหวังสิ่งตอบแทนหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีๆใจเย็นๆเวลาจะทำอะไรนะคะแล้วจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมันคือจังหวะชีวิตมันคือต้องรู้จากการรอคอยเหมือนคุณต่อแถวรอซื้อของที่แบบช่วงนั้นมีข่าวว่าเอ้ยสินค้านี้ดังนะต้องไปกินให้ได้อย่างนั้นนะคะคุณต้องรอให้เป็นคิดให้ดีๆนะคะ แล้วก็นะคะชีวิตคุณจะมีความสุขเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะเขาก็รอบุญกุศลจากคุณรอการตัดขาดจากคุณด้วยนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ ดวงชะตาของคุณและเขามันสิ้นสุดแล้วนั่นเองถึงเวลาที่ต่างคนต่างจะมีความสุขและที่สำคัญเขามาบอกเลยว่านะคะ1เหรียญนี่คือชีวิตใหม่ๆความสุขใหม่ๆและก็โชคลาภครั้งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะเป็นการถอนนะคะถอนทุกสิ่งทุกอย่างให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขามาบอกเขาตามหาคุณเจอแล้วนะคะทุกคนค่ะรีบทำซะแล้วชีวิตคุณโอ้แม่หมอก็บอกแม่หมออย่าใจร้อนแล้วบอกว่าแม่หมอรีบทำไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าการทักมาหาแม่หมอเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอโพสต์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The World แล้วทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขเมื่อคุณถอนคำสาบานถอนคำอธิษฐานแล้วชีวิตคุณจะพลิกทันที ชีวิตพลิกเลยนะคะพลิกไหมคะโลกอ่ะคุณดูดินะคะคุณจะมีความสุขนี่คือราชินีถือถ้วยนะคะเมื่อคุณใจเย็นแล้วก็นะคะทำตามที่แม่หมอบอกพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่าให้มีตะกั่วนะคะอย่าให้มีธาตุเหล็กแบบนี้นะคะมันจะดึงดูดแต่ความไม่ดีต้องเป็นภาชนะใสๆเวลาเอาอะไรกวาดน้ำก็ตามนะคะเป็นแก้วนะคะเป็นถ้วยแก้วที่ถ้วยใสๆอะค่ะนั่นแหละค่ะนะคะใช้ในการกวาดน้ำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาเป็นโลหะนะคะเพราะมันคือความหนักนะคะต่อค่ะนะคะแล้วโลกครั้งใหม่ของคุณคุณบางคนจะมีโอกาสได้ไปเดินทางไปต่างประเทศ คุณจะได้เจอความสุขครั้งใหม่มีโชคมีลาภนะคะพันธสัญญาครั้งนี้นะคะเหมือนคุณได้ลาภก้อนโตของชีวิตความสุขก้อนโตของชีวิตนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือเขามาชี้ทางให้แล้วนะคะเขามาชี้ทางให้คุณได้ถอนคำสาบานได้ถอนคำอธิษฐานนะคะจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเขารอคุณอยู่นะคะและตอนนี้เขารอคุณมันถึงเวลานั่นเองนะคะโลกใบใหม่ของเขากับคุณกำลังจะนะคะ เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคเลยค่ะทุกคนทำแล้วดีทำแล้วปึ้งทำแล้วพลิกชีวิตพลิกชะตาชีวิตนี่คือนับเงินเลยจ้ะ King ถือนะคะ King of Pentacles แล้วจะรวยพลิกชีวิตเลยนะคะพลิกชีวิตนะคะแต่อย่าใจร้อนนะเราบอกโอ้ทุกคน มันเด้งออกมาแล้วเตรียมตัวรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปัญหาเห็นไหมเขาคุณคิดว่าเอ้ยนะคะ เห็นไหมเขามาถึงหน้าบ้านคุณคุณบอกไม่ต้องมาเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ เจ้ากรรมนายเวรแล้วสุดท้ายนะคะ อันนี้จับมือกันเลยค่ะได้โล่เลยค่ะนี่คือ6ไม้เท้านะคะนับจากนี้บ้านคุณชีวิตคุณจะล่มลื่นมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะสิ่งใดที่มันเคยแบบ เคยมีคนมาทวงหนี้คุณก็จะมีเงินใช้หนี้เห็นไหมนับเงินใช้หนี้คนอื่นเลยอ้าว ซื้อขายที่ดินนะคะเราเอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าที่แบบว่าเราจำนำที่ดินไว้หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างหลุดพ้นออกจากความทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้าได้ที่ดินคืนมาได้ทุกนู่นคืนมานะคะนี่คือความร่ำรวยเขาจะประทานโชคอาจจะเป็นแม่คุณก็ได้นะคะแม่คุณที่คุณพันธสัญญาผูกพันกันมาเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคนรักด้วยแล้วก็แม่คุณจะให้โชคถ้าใครมีแม่ที่เสียแล้วนะคะเพราะว่า Queen of Cup นะคะแม่คุณที่เสียแล้วจะให้โชคแล้วก็เลิกพันธสัญญาแล้วก็ทั้งพ่อคุณคู่รักของคุณด้วยนะคะเขาจะให้โชคมีเงินมีทองคุณที่ติดหนี้นะคะจองนำที่บ้านที่อะไรนะคะคุณจะได้โฉนดที่ดินกลับคืนมานั่นเองนี่คือเขามาทวงโฉนดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมาเจ้าหนี้มาทวงถึงบ้านใช่ไหมนะคะคุณก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคนแล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเห็นไหมคะคลี่คลายเลยค่ะคลี่คลายเลยนะคะ8นะคะ8ดาบปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณจะถูกคลี่คลายนะคะพันธะที่มันผูกพันกันมาที่เขาตามหาคุณจนเจอนั่นเองนะคะ8ดาบเห็นไหมจากที่แบบมันมีปมคุณก็จะแก้ไขปมได้ปลดล็อกปมได้นั่นเองนะคะปมสัญญา โทษทีนะคะแป๊บนึงแม่หมอขอหยิบก่อนเห็นไหมคะที่มันเป็นสารเห็นไหมพันธสัญญาคุณเปิดออกดูแล้วคุณจะรู้ความจริงว่านี่คือนะคะ บัญชี คลังมหาสมบัติที่คุณจะได้นั่นแหละค่ะนะคะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะจะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยค่ะ ทุกคน Queen of Swords อาจจะเป็นแม่คุณพ่อคุณนะคะหรือว่าใครก็ตามนะคะแล้วคุณจะสำเร็จนี่คือ Queen of Swords นะคะถ้าคุณได้เจอแรนดอมนี้พอตั้งสติได้นะคะแล้วก็ให้ลงมือทำนะคะให้ลงมือทำเลยนะคะว่าคุณเอ้ย คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามที่คุณสาบานไว้ชาตินี้ชาติปัจจุบันนี้แหละ คุณก็ไปถอนคำสาบานซะนะคะ ถอนคำสาบานนะคะ นั่นแหละ รู้ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ถอนคำสาบานต้องถอนขอขมากรรมก่อนนะ ขอขมากรรมเสร็จแล้วค่อยถอนคำสาบานที่เราพูดบอกว่าณถอนโมถอนพุทถอนนะ แต่ต้องขอขมากรรมก่อนค่อยมาถอนนะคะณถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนนะคะ ต้องคำสาปให้มวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะณศูนย์โมศูนย์โพโทศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะ นะคะ ขอให้ดวง วิญญาณที่ข้าพเจ้าเคยสาบานไว้ที่ยึดติดกันไว้ ที่จริงเราโพสต์ไปให้หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าคาถาเนี้ยถอนคำสาบานเนี่ยเรายังไม่ได้โพสต์แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราโพสต์ให้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จมันจะคลี่คลายได้ นั่นเองค่ะ วันนี้โชคลาภครั้งใหญ่คุณก็จะปลดหนี้ปลดสิน วันนี้เช้านี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ